สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ คลิปนี้พามาดูงานครับผม นี่ครับ นู่น มากับเอ่อ Ford Ranger สี่ประตูครับ มากับอาจารย์ชูแล้วก็อาจารย์อูครับ ให้เขาเดินไปดูงานแล้ว นู่นอยู่ฝั่งนู้นครับ อยู่ข้างในนู่นแหละฝั่งนู้นนู่น มาดูงานขุดชักร่องครับ พอดี ลูกค้าน่าจะได้เห็นอยู่ใน ทางช่อง YouTube นะครับ หรือว่าทาง Facebook นะครับ เห็นผลงานการขุดของอาจารย์ชูก็เลย ติดต่อมาครับ โอ้เขาเดินไปดูกันถึงไหนนอบัดนี้ เดินไปดูงานครับ ผมก็พอจะเดินได้อยู่นิดหน่อยครับพอดีไปฉีดยามาแล้ว เมื่อช่วงเที่ยงนี้ไปฉีดยามา อาการก็ดีขึ้นครับ โอ้แถวนี้มันวิ่งดินได้เลยที่นี่ โอ้ยทำไมมันแห้งดีจังเลยฮะ เนี่ย โอ้ วิ่งดินได้เลยนะนี่ โอ้ยแห้งดีแท้ ไหนล่ะ พากันเดินไปทางไหนล่ะมิดซีรีเลย เฮ้ย ไม่เห็นเลยอ่ะ โอ้ ดินแห้งดีเด้ ไม่อยากลอกบ้างบอกแถวนี้นี่นี่นี่ โอ้ เนี่ยวิ่งได้สบายเลยดิน ดูอะ แห้ง แห้งคอโลเลย แห้งมาก สบายสบายเลยครับ วิ่งดินได้สบายสบายเลย แต่ช่วงนี้ผม ผมทีมงานโทนหนึ่งเรายังไม่ได้วิ่งดินครับ เพราะว่าช่วงนี้ลุย ลุยงานเดี่ยวไปก่อน งานเดี่ยวกำลังมา มาเยอะครับ งานเดี่ยวอาจจะ ช่วงนี้ไล่เก็บ เก็บแต้มก่อน เก็บแต้มงานชั่วโมงงานเหมาก่อนครับ เพราะว่าช่วงนี้เอ่อ คนที่เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จเขาอยากขุดร่องอยากขุดสระ เราก็ต้องขุดให้เขาก่อนครับ ไหนล่ะ ไปดูงานถึงไหนล่ะ ให้จารชูไปดูเองเลยครับ คนขับไปดูเอาเองเลย ช่วงนี้มันขุดกำลังขุดง่ายไง ถ้าแล้งจริงๆปุ๊บแถวนี้ ผมว่าขุดยากแน่นอน ก็ใครสนใจขุดร่องครับ โทรมาได้ครับ ที่เบอร์โทรผมเลย ศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ด ครับ โอ้ ไหนล่ะ อ๋อ นั่นไง นั่นไง กำลังเดินดูอยู่ นู่น จานโอ เอ้า ทำไมเห็นแต่จานโอเดินอ่ะ จานชูอยู่ไหน หืม ไหนจานชู อ๋อ นั่นไง จานชู นั่งอยู่ตรงนั้น โอ้ ลมเย็นสบายเลยครับ นานี้ต้องใส่เขาลอกเอาดินนั่นนี่ ทำนาไม่ได้เลย <laughs> ลอกลึกเกินไปหรือเปล่า เรียบร้อย น่าจะลอกลึกเกินไปครับ นี่ มีเรียบร้อยเลยพี่น้อง นี่ครับ เจอแล้ว น่าจะลอกเอาดินอะแล้วมันลึกเกินไป โอ้ตรงนี้ทำไมเหมือนมีพระอยู่เลย เป็นวัดหรือเปล่านุ่น อ๋อเนี่ยเขาจะขุด ตรงนี้มั้งนี่ทำเป็น ไร่นาส่วนผสมหรือเปล่า ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจพอเพียงครับ ทำ ขุดคลองรอบนาแล้วก็ขุดสระ น้อยๆในน้ำมีปลา ในนามีข้าวครับ เศรษฐกิจพอเพียง ส่วนมากก็จะเป็นบางทีก็ข้าราชการเกษียณอายุมา มาขุด ได้เงินก้อนมาก็มาขุดนะครับ แล้วก็จะมี บางท่านก็ อยู่กรุงเทพนานแล้ว อ่ะอยากกลับมาใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเกิด พ่อแม่มีที่นงที่นาให้ก็ได้เงินมาก็มาปรับปรุงที่นาครับขุด ขุดเป็นคลองแล้วก็ขุดสระ เอาดินใส่บริเวณรอบพื้นที่ นาเจ้าของแล้วก็ ปลูก ผักปลูกผลไม้ยืนต้นนะครับ เลี้ยงปลาไปด้วย แล้วก็ทำกระท่อม จัดสวนไว้ที่ เป็นที่นั่งมานั่งบรรยากาศ ตามทุ่งนาครับปีมงปีใหม่สงกรานต์ พาญาติพี่น้องมา โอ้บรรยากาศดีดิ ลมเย็นสบายแบบนี้ โอ้มีปลูกสวนยางด้วยตรงนี้ โอ้สมพอแต่เพิ่นสิขุดแหละดูอ่ะ แก แกมีสระแล้วนี่ แล้วแกจะขุดรอบ รอบที่นา โอ้แจ๋ว ลมเย็นสบายเลยครับ มีเปลด้วย อึ๊บอ่าผมนั่งตรงนี้แหละ นอนกำลังดูอะไรกันอยู่นะ เอาไง เฮ้ย เดี๋ยวนี้มันมี มันมีแอปในโทรศัพท์จับจับเม็ดด้วยเหรอ มีไหม เห็นจานโอถือโทรศัพท์แล้วก็เดินไหม ผมว่ามันน่าจะมีนะ คือเดินเดินวัดพื้นที่ว่าที่เราเดินอ่ะมันกี่เม็ดกี่เม็ดกี่เม็ด เราจะคำนวณถูกเลยว่าขุดยาวกี่เม็ดนะครับ ความยาวที่เราเดินมันกี่เม็ด ฮะ อะไร โอ้ลมเย็นสบายดีแท้ สระนี้ไม่น่าจะลึกนะนี่ นี่นะ ลึกเท่าไหร่ หกเมตร แล้วดินหายไปไหนหมด ฮะ ไม่ลึกหกเมตรแล้วดินอยู่ไหน ดินน่ะดินน่ะดินน่ะ อ๋อ ถมอยู่บ้าน
สามร้อยหกสิบห้า
ฮะ
เมตร
สามร้อยหกสิบห้าเมตร
ครับ
ไปถึงไหน
เมตรเท่าไหร่นี่ประธาน
ฮะ
แต่ว่าขุดร่องแค่สองเมตรอะดินมันไม่พอ
อ๋อ
ก็เลยต้องบอกว่าให้ถ้าอยากให้พอต้องทอยดินมาอัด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 
อืม
ช่วย ถ้าไม่งั้นก็ขยายขยายร่องเอา
ถอยดิน เอาความกว้างสี่เมตรบ่
ความกว้างของคันอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ ความกว้างจากคันมาจากที่อะครับ
คัน
ครับ
แต่สมมติว่าหลักใช่ไหม
จากคัน
จากหลักหลักคันที่เนี่ยขยับมาสี่เมตร
ครับ สี่เมตรสูงเท่าไหร่
สูงก็พอคันนาเนี่ยครับ
ขนาดนี้
เลยคันนาสักนิดนึงก็ได้นะ
อ๋อ
อ่าครับเผื่อยุบเผื่ออะไร
น่าจะ ขุดน่าจะกว้างสามเมตรนั่นแหละ
พอไปดู
ได้ไหมเนี่ยครับ
สามเมตร
พอไหม
ลึกประมาณสองเมตร
ได้ครับ
ประมาณนั้นอ่ะ สามเมตร